สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนกันครับ
วันนี้มีพี่ใจดีเขาจะพาไปดอยคำครับ ไปไหว้พระธาตุดอยคำ
ไปอย่างเดียวเหรอครับ หรือว่ากลับด้วยครับ
ไปกลับครับวันนี้
อันนี้กำลังเปลี่ยนผ้านะครับ ครับ
เสียอะไร
อันนี้ใครก็ไม่รู้นะครับ
ไกลกูว่านุ่นไปไหม
ใจดีมันใจดีใจดี
ติ๊งตองติ๊งตอง
ครับได้
นะครับ เดี๋ยวสักบ่ายนะครับล้อหมุนนะครับ โอเคครับ อันนี้น้องใหม่ครับ สวัสดีครับ เอานะครับน้องใหม่กับโตยมานะครับ ตอนนี้เราจะพากับประวิทย์นะครับ เราก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆวันนี้ต้องอยู่แถว
ยูเขาปิดร้านได้ด้วย
สมาชิกก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็นะครับ
ใส่แว่น
ใส่แว่น
เอาที่ลง
วันนี้จะเป็นตะคริวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้นี่ระวังไว้ดีนะครับ
ใส่ดอกเอื้องมา โดน พิมพ์ดอกเอื้องมา พิมพ์ดอกเอื้อง
เอาอีกแล้วครับดอกเอื้อง
จะพิมพ์ดอยคำไม่พิมพ์
นี่ก็ ปั๊บ แอลเวงด้วยกันครับ โอ้วันนี้บัตตาแต่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะชมผม นี่อันนี้เซอร์ไพรส์ อันนี้เซอร์ไพรส์ประจำทีมครับ มาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ จ้า วันนี้ก็เจอฝรั่ง โอ้ดูกาคูมาก
ไอ้จริงแล้วขายรถบัส ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
ตกมาวิทย์ นะครับตอนนี้ก็
มันกลัวถุง คนมันกลัวถุงนี่ไอ้ถุงที่ไรมันตกสักที
ถ้ามันเลอะดีขนาดนี้ขอตก
ถอยเซรถก่อนดีกว่าไม่หล่อยุ่งเลย โอเคครับ จุดพักที่สองนี่ไหนก็
แยก พืชสวนโลกอ่ะ
นี่คือโลกเลยกัน
วงเวียน
ทางยาวเลย
เดี๋ยวรอถ้าเจอลงตามแบบยาวเลย
ยาวเลย
เรามาเจอครึ่งทางครับ
ว่าไปเลย จะขึ้นดอยอยู่ไหน ไอ้ตาว่าอยู่ไหนก็แน่นี่แก่ไอ้วะ เดี๋ยวกันถึงแล้วแก่ ครับ โอ้งามจริง จุดพักที่เท่าไหร่
พักที่2ครับระยะทาง 40 กิโลเมตรจากบ้านเวียงหนองล่อง
โอ้โห แข่งข้าวมันไก่ไปไหนครับ
สุดยอดครับ
อันจะครับ
จะแก้มต้องมาได้แล้วครับ มันจะไม่ยอม แรกจะปั่นนี่ อ้อมสุดท้าย ปั่นไปที่
เดี๋ยวก็ จะเข้านี่แล้วนะครับ รอลุงศักดิ์ตำรวจนะครับ
อ๋อถ้าเกิดจากถ้าเดียวเข้าไปซอย3ขอ ไปอยู่แยกสวนโลก
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่มีน้ำตาลครับ มีทั้งหลายอยู่ก็กินที่มีน้ำตาล คุณมิตรนะครับ
มาแล้วครับแต่ตามครั้งแรกครับ
พิกมันได้ก่อน อยากกินข้าวมันไก่แล้ว
แม่นกได้ข้าวมันไก่
เสร็จ แต่ อันนี้
ครับเราไปกินข้าวแล้วกัน
ครับพอเฮือนี่ครับ คนเฒ่ากับบ่าวทางสาว
นี่สาวครับ
เดี๋ยวนะของป่า